คือเวลาเด็กคนนึงเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะไม่มีความคิดเหมือนผู้ใหญ่ที่ว่ามะเร็งเท่ากับตาย เด็กไม่มีความคิดนี้เด็กมันมีแค่ว่าเจ็บไม่เจ็บปวดไม่ปวดพอเราทำให้เขาหายแล้วเนี่ย เด็กมันจะกลับมาเป็นเด็กปกติเลยเพราะฉะนั้นโรคมะเร็งเด็กจริงๆโดยตัวเด็กคนไข้เองเนี่ยถ้าเขาไม่ได้มีความเจ็บปวดทางกายเนี่ยเขาไม่เศร้า มะเร็งเด็กเนี่ยทั่วโลกนะยี่ห้อมะเร็งเหมือนกันหมดเลย 1. มะเร็งเม็ดเลือดขาว 2. มะเร็งสมอง 3. มะเร็งต่อมน้ำเหลืองคือจริงๆต้องบอกว่ามะเร็งเด็กมันไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงเฉพาะเหมือนผู้ใหญ่เช่นผู้ใหญ่เนี่ยปัจจัยเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นถ้าบอกว่า1เราสูบบุหรี่เยอะขึ้นเรากินเหล้าเยอะขึ้นเรา expose ต่อสารก่อมะเร็งเยอะขึ้น ในเด็กไม่ใช่ครับเพราะในเด็กเนี่ยตั้งแต่อายุ0ถึง18มีโอกาสเป็นมะเร็งในตัวเขาเองได้หมดเลยและปัจจัยมันเกิดจากปัจจัยในตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมมะเร็งที่ผิดปกติมาแต่กำเนิด โรคมะเร็งชนิดเนี้ยมันจะ fix เลยนะว่า อัตราต่อประชากรที่อายุเนี่ยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีประชากรขนาดเนี้ยอุบัติการณ์การเกิดโรคหรือคนไข้มะเร็งเด็กมันจะเท่าเดิมแต่ผมว่าการรับรู้ของสังคมเยอะขึ้นผมว่าจากโซเชียลมีเดียเราเห็นสื่อเราเลยนึกว่าเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าถามหน้างานจริงๆมันเยอะมาตั้งนานแล้วครับมันมีคนไข้จำนวนเท่านี้มาตั้งนานแล้วในเมืองไทยเนี่ยปีละ1,000 คนนะครับ เพราะประชากรเรา70 ล้านมันจะ fix เลยว่าตัวเลขเนี่ยประมาณ1,000 คน มะเร็งเด็กเป็นมะเร็งที่รักษาหายขาดได้เยอะ ถ้าเทียบกับมะเร็งผู้ใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยเราทำการศึกษาเนี่ยก็คือ 70-80% up คนไข้เขามีภาระทางสังคมอื่นๆน้อยกว่า กับการรับรู้เรื่องความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นการรับรู้สิ่งตรงหน้าหรือความเจ็บปวดทางกาย จริงๆคนไข้เราคือเด็กไม่ใช่พ่อแม่ถูกไหม เรามีหน้าที่อธิบายกับเด็กอยู่แล้วอย่างน้อยกว่า5ปีผมอธิบายเลยว่าหนูมีก้อนอยู่ในท้องนะเดี๋ยวเราไปผ่าเอาก้อนออกแล้วมาให้ยานิดนึงก้อนมันจะไม่กลับมาเราก็บอกเขาเท่านี้แหละเพราะว่าโดยพัฒนาการเขาก็อาจจะรู้แค่นั้นจริงๆเราบอกประโยคมากไปกว่านั้นชื่อโรคก็อาจจะไม่ได้มา ในทางกลับกันถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็จะต้องบอกเลยว่าถ้าเราไป Chat GPT เราเจอคำว่าอะไรแต่เราต้องมา clarify ก่อนนะว่าโรคเนี่ยของเรามันใช่อันนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราบอกคนไข้ครับแต่เราบอกตามพัฒนาการที่เหมาะสมที่เขาควรจะเข้าใจบอกเถอะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียแต่สุดท้ายเขาต้องเป็นความ consent ของผู้ปกครองโดยชอบธรรมของเด็กคนนั้นว่า เราจะ inform คนไข้เรามาได้มากขนาดไหน ประทับใจมากๆจริงๆถ้าเป็นเรื่องในความสำเร็จก็ต้องบอกว่า คนไข้รุ่นแรกๆที่เรียนจบระดับมหาลัยทำงานได้เพราะเราเห็นว่าอันหนึ่งสิ่งที่เรา invest ไปเนี่ยมัน product มันกลับมาประเทศได้อะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรได้มัน produce มัน productive ได้สุดท้ายคือคนไข้ที่รักษาไม่หาย เรา offer จุดจบที่สวยงามให้เด็กได้ แล้วครอบครัวพวกนี้ส่วนมากก็ยังอยู่กับผมนะส่วนใหญ่เป็นงานศพ connect keep connect กันอยู่เขาก็กลับมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะแปลว่าแม้ว่า result จะเป็นหายอาจเรียนจบมหาลัยได้หรือว่า dead แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนการเดินทางนะมันก็เป็น journey ของเขา คือถ้าเด็กป่วยคนหนึ่งครอบครัวมันก็พังเป็นรับจ้างสองคนลูกคนหนึ่งป่วยแม่ต้องมาเฝ้าลูกจบแล้วรายได้จบแต่ละครอบครัวก็มีความ challenge ไม่เหมือนกันมันไม่มี sick leave ของลูกป่วยเป็นมะเร็งมันไม่มีมันยังไม่มีระบบในการส่งคนไข้ไปโดยที่คนไข้ไม่เสียตังค์อะไรเงี้ยไม่มีสมมติเดินทางมาจากภาคใต้อยากมากรุงเทพเนี่ยมันไม่มีที่พักมันไม่มีค่าเดินทางรัฐให้ค่ารักษาแล้วให้ค่ายาแล้วแต่ไม่ได้ให้ค่า อื่นๆค่ารถก็ 400-500 แล้วถูกป่ะสมมติมาจากระยองอะรถตู้เงี้ยเราไม่มีระบบ ทุกครั้งผมต้องให้เงินคนไข้มา follow up นะถ้าเขาไม่มีก็คือเอาเงินที่คนไข้บริจาคเป็นค่าเดินทางตามกิโลเพราะไม่งั้นนะสุดท้ายเขาจะไม่มารักษาเพราะเงินหมด เชื่อฟังหมอนั่นแหละ <laughs> อยู่ที่หมอของคุณนั่นแหละแล้วก็ follow ตามแล้วเดี๋ยวมันก็จะ pay back เองเดี๋ยวเราผ่านจุดนั้นไปแล้วว่าอยากให้ทุกคนหายแล้วว่าไม่หายตายก็ได้แต่เราต้อง offer ว่า ตายก็ต้องตายดีผมเชื่อว่า หายไม่หายไม่ได้อยู่ที่หมอนะมันเป็น destiny มันเป็นชะตาของเด็กอยู่แล้วล่ะคือโรคบางโรคนะเชื่อไหมมันดูมันไม่น่าจะหายเลยนะมันก็หายโรคบางโรคนะโอ้โหการพยากรณ์โรคดูดีมากเลยโรคก็กลับ มันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้จริง